เงื่อนไขนะครับ ไม่ยกปากกานะครับ และไม่มองกระดาษให้มองรูปที่เราวาดเท่านั้นนะครับ ผมใครรู้สึกว่านะครับ พร้อมแล้วลุยเลยนะครับ ใครที่ทำไม่ได้เปิดใจดูนะครับ เริ่มเลยนะฮะให้มองแค่ภาพอย่างเดียวแล้วก็เริ่มเลยนะครับ หาจุดที่เริ่มก่อน เราจะเริ่มจากบนหัวนะครับ โดยที่ไม่ยกปากกานะครับ มองภาพเท่านั้นแล้วก็วาดเลย เริ่มเลยนะครับ อ่า ไม่มีไม่สวยนะครับ ไม่มีสวย มีแต่อาร์ตมากนะครับ เป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เราได้ฝึกฝนนะฮะ ช่วงนี้ครูจะสอนให้ทุกคนได้ลองเปิดใจก่อนนะครับ มันจะมีความกลัวแหละตอนที่เราวาดไปอ่ะ เอ้ย มันไม่สวยบ้าง มันไม่สมส่วนบ้าง มันจะออกมาเป็นตัวอะไรวะเนี่ยนะครับ มันจะมีความค้านในใจ นั้นแสดงว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบันนะครับ เท้าลอย อ่า เท้าลอย จำได้ไหมฮะ เท้าลอยที่ครูบอกนะ เท้าลอยคืออะไรครับ การที่เราไม่ได้อยู่ปัจจุบันนะครับ เราปฏิเสธปัจจุบัน ทำให้เราไม่ได้สัมผัสถึงความสงบที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า อยู่ปัจจุบันของมัน และเรียนรู้ทุกขณะของมัน มันจะไม่มีความกังวลหรือความคาดหวังอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ออกมานะครับ อ่ะ ของครูเสร็จแล้วนะครับผม เซ็นลายเซ็นนะครับ ใครเสร็จแล้วพิมพ์อาร์ตมากมานะครับ อ่า ใครเสร็จแล้วพิมพ์อาร์ตมากมานะครับผม เป็นยังไงบ้าง <laughs> อ่า นะครับผม ใครเสร็จแล้วพิมพ์อาร์ตมากมานะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ สิ่งที่เรียนในวันนี้คือ ให้ทุกคนได้ลอง relax กับมันนะครับ relax กับมัน ได้ฝึกอยู่กับปัจจุบันด้วยนะครับ เท้าอย่าลอยนะครับ อ่ะ ใครเสร็จแล้วพิมพ์มาว่าเท้าลอยนะครับผม เพื่อเตือนสติตัวเองว่าต่อหลังจากนี้ฉันจะเรียนด้วยสตินะครับ ฉันจะเรียนด้วยสมาธินะครับ เพื่อให้ทุกคนได้อยู่ปัจจุบันเนาะ อ่า แล้วจะไม่มีความกังวลว่ามันจะสวยหรือเปล่า ไม่มีการตัดสินตัวเอง ไม่มีการแบบว่าดูถูกตัวเองนะครับ เราเองมาเรียนเพื่อเรียนรู้นะครับ อ่า <laughs> อ่า ใครเสร็จแล้วนะครับ พิมพ์เท้าลอยมาได้เลยนะครับผม อ่า เตือนตัวเองว่าอาร์ตมากในใจเวลาเราวาดอะไรไม่ได้นะครับ ก็ไม่มีไม่สวยไง ไม่มีสวยมีแต่อาร์ตมากนะครับ